สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ครับท่านกำลังอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE นะครับแล้ววันนี้พี่ดนัยนะฮะอยู่ที่บางนาตราดนะครับสาขาของ HARDWAREHOUSE นะครับจะพาพี่น้องไปเยี่ยมชมบูธของ TASCO นะฮะว่า TASCO อุปกรณ์ TASCO BLACK ที่มีขายมีจำหน่ายอยู่ที่ HARDWAREHOUSE มีอะไรบ้างเหมาะแค่ไหนกับช่างแอร์เดี๋ยวตามพี่ดนัยไปรับชมกันเลยครับ มาเลย และนี่นะครับถ้าเดินเข้ามาที่ HARDWAREHOUSE นะครับก็จะมาเจอบูธของ TASCO แบบนี้เลยนะครับบูธของ TASCO ก็อยู่ในแผนกฮาร์ดแวร์นะครับผมพอพี่น้องเข้ามาเจอนะฮะก็จะมาเจออุปกรณ์ของ TASCO BLACK ที่มีคุณสมบัติและประสิทธิภาพที่สูงอยู่แล้วนะฮะและนี่นะครับก็คือผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงของแบรนด์ TASCO BLACK นะฮะไม่ว่าจะเป็นบานแฟร์นะครับตัวนี้จะเป็นเกจปรับแรงดันของน้ำยาแอร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกจวัดน้ำยาแอร์นะครับตัวนี้รุ่นที่มีขายอยู่ใน HARDWAREHOUSE นะฮะจะเป็นTB 125 BV นะครับผมรวมไปจนถึงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกจวัดน้ำยาแอร์คุณภาพสูงนะฮะต้องบอกว่า TASCO BLACK ได้เตรียมมาให้พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ไว้ในที่เดียวนะฮะช่างแอร์นี่น่าจะมาที่นี่น่าจะครบจบในที่เดียวแล้วครับผมและ TASCO BLACK นะครับคือกลุ่มผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงนะฮะที่ถูกออกแบบมาให้ใช้กับ ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าชาวอาเซียนนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นไทยนะฮะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซีย และก็เวียดนามนะฮะก็ต้องบอกว่า TASCO BLACK นี่คือสุดยอดของช่างแอร์นะฮะที่ควรจะมีผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงแบบนี้ไว้นะฮะและที่นี่ HARDWAREHOUSE ก็จัดเตรียมมาให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ และนี่นะฮะคือเกจวัดน้ำยาแอร์คุณภาพสูงนะ เดี๋ยวพี่ดนายจะพามาดูสักรุ่นนะฮะรุ่นนี้ก็คือ TB 125 BV นะครับกับ TB 145 BV ตัวนี้ต่างกันแค่แรงดันนะครับ แต่เกจทุกอย่างข้างในเนี่ยเหมือนกันหมดนะฮะมาเลยเดี๋ยวจะพามาดูว่าข้างในมันเป็นสินค้าแบบไหนแล้วก็คุณภาพดีแค่ไหนนะฮะนี่กล่องก็จะหน้าตาแบบว่าดูดีแบบนี้เลย ปั๊บเปิดออกมานะฮะ หน้าตาดูดีนะ มีกล่องเก็บให้อย่างดีนะ ไหนดูซิ เปิดขึ้นมานะ ปั๊บเปิดแบบนี้นะฮะแล้วก็ดันขึ้นมาว้าว และนี่นะฮะก็คือสินค้าคุณภาพสูงนะนี่ตัวนี้คือสาย ส่วนเกตัวนี้เป็นเกวัด หน้าตาเป็นแบบนี้เลยโอ้โห นี่มีตัวปรับแรงดันอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่800 บาร์นะ เนี่ย800ตัวนี้500 psi ตัวนี้ฝั่งสีแดงนี่อยู่ที่800 psi นะต้องบอกว่าสูงมากๆนะฮะมาดูสายนิดนึงแล้วกันสายเขาบอกว่าสายนี่คุณภาพสูง เนี่ยของ TASCO BLACK ดีตรงเนี้ย สายของเขาเนี่ยเป็นเกรดดีมาก และเนี่ยครับช่างแอร์ควรมีมาจำหน่ายแล้วนะนี่ได้กล่องแบบนี้เลย พี่ดนัยบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆ เพราะว่ามันดีไซน์ดี พกพาสะดวกเนี่ยเก็บไปไหนก็เก็บได้เนี่ยปั๊บ ล็อกปึ๊ก ปึ๊กแล้วก็ หิ้วอย่างเงี้ยไปทำงานได้เลยช่างแอร์ง่าย ๆ เลยนะ ต้องบอกเลยว่านี่แบรนด์ TASCO BLACK นี่คือสุดยอดมากๆ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะที่บอกว่าช่างแอร์มาแวะดูได้ที่ HARDWAREHOUSE เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆ ไม่ใช่แค่นี้นะ กลุ่มของงานตัดลูกคัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเนี่ยบานฟงบานแฟร์ตัวดัด ท่อแอร์ตัวนี้ของเราก็มีให้ครบจบในที่เดียวนะฮะไม่ต้องวิ่งไปไหนหลายที่นะที่ HARDWAREHOUSE มีที่นี่ที่เดียวแล้วก็แบบว่า จัดมาให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าต้องการรุ่นที่ย่อมเยาไปกว่านั้นนะ นี่ก็ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน ส่วนตัวนี้จะเป็นTB 140 SM-2 นะ มาดูอะไรกันว่าข้างในมันต่างกันไหม นี่ดีไซน์ แต่ตัวนี้ไม่มีกล่องนะ ตัวนี้ก็จะได้กล่องกระดาษไปอย่างนี้เลยช่างแอร์ เพราะว่าราคามันย่อมเยา เปิดขึ้นมาปั๊บ โอ้ เห็นไหมสิ่งที่แตกต่าง แล้วก็ไม่มีตัวเปิดปิด ตัวนี้เรามาปรับเอาที่ตัวก้านปรับตรงนี้นะฮะ แต่ว่าส่วนบาร์ก็ยังอยู่ที่ 800 บาร์อยู่นะ ต้องถือว่าสูงอยู่นะ ตัวนี้ 500 บาร์ ตัวสีน้ำเงิน ส่วนสายก็เป็นสายรุ่นเดียวกันนะ ไม่ได้แตกต่างมาก โอเคครับ เมื่อเราเจอบูธอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นอกจากบูธที่ตั้งอยู่ข้างหน้าของ TASCO BLACK เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดินเข้ามาในแผนกของฮาร์ดแวร์นะครับ เข้ามาในล็อกนะฮะ นี่เลยนะครับผมแบรนด์ของ TASCO BLACK นะฮะ ก็จะมีอยู่ข้างในนะครับ อยู่ในตู้แบบเก็บอุปกรณ์ล็อกให้เรียบร้อยนะฮะ ถ้ามาก็ติดต่อพนักงานได้นะครับ โดยที่ข้างในนี้ก็จะมีพวกเกี่ยวกับ ลูกคัตเตอร์นะครับผม แล้วก็ตัวคัตเตอร์นะครับวาล์ว ตัว safety valve นะครับคัตเตอร์เยอะแยะมากมายรวมไปจนถึงสายเกี่ยวกับช่างแอร์นะครับ สายแอร์สายเติมน้ำยา สายชาร์จ พวกนี้มีครบหมดนะครับ ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ แน่นอนว่ามาที่นี่ก็คือครบจบในที่ที่เดียวเลยนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมในแผนกด้วยนะครับ นอกจากจะดูที่บูธด้านหน้าแล้วนะครับผม และทั้งหมดนี้นะฮะของแบรนด์ TASCO BLACK นะครับ เรามีจำหน่ายที่นี่ที่เดียวนะ HARDWAREHOUSE เราคัดสรรมาให้ไว้กับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ช่างแอร์ไว้เรียบร้อยนะฮะไม่ต้องวิ่งไปไหนหลายที่นะ เรารวบรวมมาไว้ให้แล้ว อยากให้พี่น้องเชิญชวนนะฮะจะเดินมาที่ HARDWAREHOUSE หรือว่าเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์เราก็มีนะฮะเดี๋ยวพี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็กดเข้าไปสั่งซื้อก็ได้นะครับผมและนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ HARDWAREHOUSE คัดสรรมาให้พี่น้องชาวฮาร์ดแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งอีกตัวเลือกที่พี่ดนัยแนะนำของช่างแอร์ก็คือแบรนด์ TASCO BLACK เข้ามาเยี่ยมชมกันเยอะๆนะครับ